สบายดี สวัสดี FC เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยาง มื้อนี้สาวขนห้วยยางกะสิไปขึ้นเฮือนเนาะหรือว่าขึ้นบ้านใหม่หั้นแหละ ขึ้นบ้านใหม่ก็อยู่ในบ้านสาวขนเองนี่แหละเนาะสาวขนกะ ไปคนเดียวเนาะจักว่าแล้วแล้วบ่จัก สาวขนก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าเฮือนสาวขนเนาะแต่ก็บ่ได้เว้าสาวขนดอก เว้าแม่เนาะ เฮาก็ไปแทนแม่เฮาหั้นแหละ ไปก็ได้หั้นแหละเนาะเพราะว่าแบบเว้าในเฮือนเฮาเนาะสาวขนก็ ไปแทนพ่อกับแม่หั้นแหละเนาะ เพราะว่า พ่อแม่เพิ่นไปกินดองเนาะสาวขนก็ สิไปขึ้นเฮือนเนาะมื้อนี้มันมีงาน งานหลายงานเนาะมื้อนี้บ่จัก คนยอเฮือนพร้อมเนาะ แต่สาวขนก็สิไปขึ้นบ้านใหม่เนาะมื้อนี้ พู้นแหละย่างไปก็ย่างไปคนเดียวก็ ไปแถวแคมป์วัดพู้นแหละบ้านเพิ่นก็ได้ บ้านเพิ่นก็หลังบักใหญ่ แถวสาวขนไปขายหนังเค็มพู้นแหละ บ่อนสาวขนสิไปก็ได้ มาเด้อมาเด้อไปนำสาวขนเด้อ ไปเบิ่งของกินเนาะว่าสิได้กินข้าวกับหยัง <laughs> หลักๆก็ ไปหาตูดเนาะ ตูดจนจิ้นเสื้อขาดพู้นแหละมื้อนี้ ต่อหน้านี่เลยเนาะแต่เพิ่นก็แห่แล้วแล้ว โอ้ยแห่แล้วไวแท้เด้ ว่าสิพามาเบิ่งตอนเพิ่นแห่เนาะกะ บ่ทันซ้ำ สาวขนมาสายโพดเนาะ คือสิแม่นเพิ่น เข้าสู่พิธีแล้วเนาะ บ้านเพิ่นก็ป๊าดโต หลังบักใหญ่บักงามหนึ่งเนาะ บุญวาสนา <laughs> อยากมีเด้มื้อใดเดะสิมี บ้านเพิ่นก็หลังบักใหญ่ๆหนึ่งได้ สาวขนสิพาย่างเลาะเบิ่งเนาะ เพราะว่าเราก็บ่พาวดอกเพราะเพิ่นก็ขึ้นแหละ เพิ่นแห่แหละเนาะ บ้านเพิ่น ทางหน้าก็บักใหญ่ๆเนาะบ้านเพิ่นก็ได้ แต่มาก็บ่ทันซ้ำ เราก็ย่างขึ้นเลยเนาะ แต่มาบ่ทันซ้ำโอ้ย เราก็สิไปช่อยหมอนเพิ่นเนาะ คนก็หลายหลาย บักหลายหนึ่งเนาะ ບ້ານເພິ່ນກຳລັງບັກໃຫຍ່ບັກງາມໆໜຶ່ງເນາະ. ເພິ່ນຊາແລ້ວເພິ່ນກໍໃກ້ຊິຜູກແຂນແລ້ວເນາະບາດນີ້. ຄົນກໍຫຼາຍພໍສົມຄວນຢູ່ເນາະ. ເຄື່ອງຂຶ້ນເຮືອນເພິ່ນກະມີໝາກພ້າວ ໃບຄູນໃບຍໍເນາະ ເຂົ້າສານກະເປັນຖັງບັກໃຫຍ່ໆເນາະ ມີໝາກໄມ້ໝາກຕອກກະຫຼາຍຢ່າງ ໝາກຍົມ ໝາກມີ້ ໝາກມ່ວງ ໝາກຫຸ່ງ ແມ່ນຫຍັງກະມີຄົບເນາະ ກະສອບກະທັງເປັນເຂົ້າສານ ແລ້ວກະໃນອັນນີ້ກະມີເນາະ ບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງ. ອັນນີ້ກະເປັນສາດໝອນເພິ່ນມາຊ່ອຍ ກະໄດ້ບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງເນາະ ບາງຄົນກະໄດ້ໝອນມາຊ່ອຍເພິ່ນພ້ອມ ເພາະວ່າຂຶ້ນບ້ານໃໝ່ມັນເປັນພິທີຂອງຊາວບ້ານເຮົາເນາະ. ເພິ່ນເທດແລ້ວກະຈັກໜ່ອຍ ອັນສູດພິທີເນາະ ຈັກໜ່ອຍກະຜູກແຂນ. ຄົນກະຫຼາຍພໍສົມຄວນເນາະ. ຄົນໃນງານ ສາວພູນະກະໄດ້ເນາະ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກະຜູກແຂນແລ້ວເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນຊາແລ້ວ ເພິ່ນກະຊິໄດ້ຜູກແຂນ. ຜູກແຂນເນາະ ອັນນັ້ນກະເປັນເຈົ້າຂອງເຮືອນເນາະ ທີ່ເພິ່ນຜູກແຂນໃຫ້ຫາກະໄດ້. ສີກ້ອງສາວຄົນກະຈືດໆ. ງານຂຶ້ນເຮືອນຄົນກະຫຼາຍປານນີ້ເນາະ ງານດອງຈັກຊິຫຼາຍສ່ຳໃດ. ມື້ນີ້ມາຂຶ້ນເຮືອນເຂົາກ່ອນເນາະ ມື້ໜ້າມາຂຶ້ນເຮືອນສາວຄົນ <laughs> ພັນເອົາດອກ. ສາວຄົນກຳລັງພັນຢູ່ເນາະຕອນນີ້ ບໍ່ແມ່ນເລື່ອງຈິງເດີ. ຄົນອື່ນກໍໄປຜູກແຂນເນາະ ສາວຄົນແຕ່ບໍ່ໄດ້ຜູກເນາະ ເພາະວ່າສາວຄົນບໍ່ໄດ້ຖືເງິນຖືຄຳມາແລ້ວເນາະ ຊ່ອຍແລ້ວກໍພໍເນາະ.
สบายดี <laughs> ของกินเพิ่นก็มีแกงเนาะ มีลาบหมู มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำสาวขนเด้อ ก่อนเฮาสิไปกินข้าว เฮาก็สิมากินข้าวปุ้นก่อนเนาะ สาวปู
สบายดี มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวปุ้นนำกัน
แซ่บแน่
มาแล้วก็มาเห็นกันอยู่งานเนาะมื้อนี้ <laughs> ก็มากินข้าวนำกันเลยเนาะ มาเด้อ มาเด้อ มันก็สิมีเสียงดังๆ แหน่เด้อ เพราะมันหลายคนเนาะ มากินข้าวปุ้นแซ่บๆ นำกันเด้อ กินยาก แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ ข้าวปูเพิ่นก็กินอยู่เนาะ มาตูดเนาะมื้อนี้เนาะ ส่งผักแท้มื้อนี้ แซ่บ น้ำข้าวปุ้นเพิ่นก็ได้ นี่เนาะ เฮากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว กำลังพากันหลั่งเมือเด้อเนาะ เด็กเล็กเด็กน้อย ผู้ใหญ่ก็เมือเบิดแล้ว บรรยากาศแคมหนองกุงเนาะ เฮือนเพิ่นก็ได้ บรรยากาศตอนเช้า อากาศดีมื้อนี้เนาะ เป็นครึ้มๆ ลมๆ ลมน้อยหนึ่ง บรรยากาศแคมหนองกุง เฮาก็สิย่างเมือแล้วบาดนี้ กินข้าวอิ่มเนาะ สาวปูเพิ่นก็แยกย้ายเมือเลย เพิ่นก็ย่างก่อน เฮาก็ย่างเมือเฮือนเฮาเนาะ มาก็มาผู้เดียว เมือก็เมือผู้เดียว เฮามาทางนี้ เฮาก็สิย่างเมือทางนี้คือเก่าเนาะ ฝนตก น้ำก็โห้งโลดสิแหละ คันตกแล้วก็ได้ บัดอยู่ไฮ่นาผัดบ่โห้งเนาะ มาโห้งเอาแต่ในบ้านนี่แหละ อันนั้นก็เป็นบ่อนเพิ่นยอเฮือน กินข้าวก็มีแต่ข้าวปุ้นกับลาบหมูเนาะ แกงหมู อิ่มหนึ่ง <laughs> สำหรับตอนเช้าอิ่มไปแล้ว อันนั้นก็เป็นบ่อนยอเฮือนเนาะ แต่พ่อสาวขนก็ไปยอเฮือนเพิ่นหาขอเหือขอแฮงช่อยเนาะ ก็ไปยอช่อยเพิ่นคือกัน อันนั้นก็เป็นบ่อนยอเฮือนเนาะ งานก็หลายงานมื้อนี้เนาะ บ่จักงานดองงานยอเฮือน หลายงานมื้อนี้ ฝนตก น้ำหง ติแต่บ่ตกแล้วก็หงโลด บัดอยู่ไฮ่นาผัดบ่หงได้เนาะ น้ำก็ได้ อยู่ไฮ่นาดินแห้งของๆ มาอยู่บ้านเปียกๆ เปื้อนๆ อันนั้นเป็นบ่อนยอเฮือน สาวขนก็ย่างเมือ ตอนนี้เนาะ เฮาก็ย่างมาฮอดเฮือนแล้ว ยังอีกหน่อยหนึ่งเนาะ ก็ฮอดเฮือนสาวขน เอาเลยเนาะ คลิปนี้สาวขนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดสาวขนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวขนเฮ็ดคลิปอื่น คลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่า สบายดี สวัสดี